สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้เริ่มศึกษาการปลูกองุ่นมา วันนี้เราจะพามาดูองุ่นข้างบ้านของเรา อันนี้เป็นองุ่นข้างบ้านที่ปลูกมาเป็นพันธุ์ไบโคนัวนะคะ พันธุ์ไบโคนัว ไบโคนัวนี่เหมาะสำหรับคนที่ปลูกองุ่นไม่เป็นเลย ออกผลง่าย เพียงแค่เด็ดยอด เพียงแค่เด็ดยอดแบบนี้ก็จะสามารถออกดอกได้แล้ว ถ้าอายุของต้นองุ่น การสะสมอาหารของเขาดีเพียงพอ มันก็จะออกช่อดอกได้เองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ DIY จากการใช้แก้วน้ำที่ว่ากินแล้ว แล้วก็เอามาปาดข้างแบบนี้ แล้วก็เอาห่อองุ่นไว้ เพราะว่าเราไม่มีโรงเรือน มันเป็นองุ่นนอกโรงเรือนนะคะ ก็เป็นองุ่นกลางแจ้งแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็กล่องข้าวที่เป็นใสๆแบบนี้ ก็สามารถเอามา DIY ได้เช่นกัน ถ้าพวงใหญ่แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบไว้อีกทีนึง นี่ค่ะ มันเป็นองุ่นที่ออกผลง่ายมาก ดูสิคะ นี่บางช่อก็ออกกำลังโตแล้วจะเข้าสีแล้ว แต่ว่าช่อใหม่ก็ออกมา นี่ก็เป็นลูกเป็นผลออกมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นองุ่นที่มือใหม่ที่ปลูกไม่เป็นเลย สามารถปลูกได้ อันนี้ก็เป็นองุ่นสายพันธุ์ไบโคนัวนะคะ เป็นองุ่นข้างบ้านของเรา เดิมทีเราไม่เคยปลูกองุ่นเลย ตรงนี้เราจะเป็นดอกไม้ ที่ลงคลิปแรกๆ เราจะเคยมีต้นไม้ปลูกตรงนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแปลงองุ่นแล้วนะคะ แปลงองุ่นข้างบ้าน แบบนี้ แปลงองุ่นข้างบ้านแบบนี้เลย ตอนแรกเรามีต้นหน้าบ้านต้นเดียว ต้นนั้นจะเป็นตอ เป็นตอลักษณะนี้ ซูมไปให้ดูนะคะ นี่ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นที่ว่าลักษณะเป็นตอ แต่หลังมาเราก็เริ่มปลูกข้างกำแพงมานะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นองุ่นสำหรับมือใหม่เลย มือใหม่ที่ปลูกไม่เป็นเลย เพียงแค่เด็ดยอดมันก็สามารถออกเองได้แล้วไบโคนัวนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะพามาดูองุ่นกระถางอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกใส่กระถาง นี่ค่ะ เป็นองุ่นข้างบ้านของเรา อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์วิลเลจนี่ก็ผลดก ผลดกจริงๆ ใครยังไม่เคยลองปลูกต้องลองนะคะ องุ่นปลูกไม่ยากเลย ก็ดูแลปกติเหมือนพืชทั่วไป ถ้าใครแบบว่าปลูกไม่ใช้สารเคมีกินปลอดสารพิษอะไรแบบนี้ ปลูกได้เลย ก็อาจจะมีดูแลนิดหน่อย ใส่ชีวภาพบ้างอะไรบ้าง น้ำส้มควันไม้ฉีดไล่กันแมลงอะไรบ้างแบบนี้ก็ได้อยู่ นี่ค่ะ นี่เป็นพันธุ์ไบโคนัว สำหรับใครที่ปลูกองุ่นไม่เป็นเลย นี่พันธุ์นี้แหละ เหมาะสม เหมาะสมที่สุดกับมือใหม่ ลองได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ